สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบน อ่าวไทยตอนบน ภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบริเวณ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักโดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะสำหรับคลื่นลมนะคะ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือในวันนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ขอนแก่น และหนองบัวลำพูค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ และภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาค่ะ และในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็ยังคงปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้อุณหภูมินะคะจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ในขณะที่ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ อันหนึ่งพายุดีเปรสชันบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตก คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนค่ะ มีทิศทางเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 ตุลาคม และคาดว่าจะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือไปทางเกาะไต้หวันค่ะ ในขณะนี้ยังไม่มีทิศทางเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย